Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ วัตถุดิบก็มีหอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูจินดา มะนาว รากผักชี น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำเราก็นำหอมแดงไปปอกเปลือก ล้างให้สะอาด แล้วก็กระเทียมปอกเปลือกล้างให้สะอาด แล้วก็นำหอมแดงมาปอกเปลือก แล้วเราออกให้หมดเลยเปลือกเปลือกนอกเราก็เอาออก กระเทียมเราก็นำไปล้างซะก่อนแล้วเราจึงมาปลอก แล้วถ้าเราไม่ล้างบางทีมีตัวแมลงมาไต่ตอมเราก็ล้างเปลือกนอกให้สะอาด อันนี้เราก็ใช้กระเทียมจีนนะคะ กลีบใหญ่ หรือเราจะใช้กระเทียมไทยก็ได้ แล้วแต่ความชอบ หอมกระเทียมเราปอกเปลือกแล้วเราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็นำมาซอยให้ชิ้นเล็กๆเพื่อเวลาโขลกจะได้โขลกง่ายเมื่อเราหั่นหอมกระเทียมแล้วเราก็พักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะนำรากผักชีพริกขี้หนูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กเหมือนกันเพื่อสะดวกในการโขลก อันนี้รากผักชีเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพราะรากผักชีจะโขลกให้แหลกมันจะยากเพราะว่ารากแข็งพริกขี้หนูแล้วก็นำมาหั่นให้ชิ้นเล็กหน่อย ส่วนพริกขี้หนูเราก็เด็ดขั้ว อันนี้เม็ดเล็กเราก็ไม่ต้องหั่น เพราะว่าโขลกแล้วจะโขลกง่ายกว่าพริกจินดา พริกจินดาก็จะเหนียวหน่อย เมื่อเราหั่นส่วนผสมพร้อมแล้ว เราก็นำลงครกโขลก อันนี้เราก็จะโขลกรากผักชีก่อน อันนี้เราก็โขลกรากผักชีแหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงโขลก เราบุบกระเทียมพอพอแหลกแล้วเราก็ใส่หอมแดง แล้วเราก็โขลกให้แหลก โขลกให้ละเอียด อันนี้เราก็โขลกหอมกระเทียม เริ่มจะแหลกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูพริกเราก็ตำบุบพอให้มันละเอียด ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมาก หยาบหยาบละเอียดหยาบหยาบพอ อันนี้เราก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ขนาดนี้ แล้วก็โขลกประมาณนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติโดยจะใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลามะนาว ชิมให้มีรสชาติเปรี้ยว เค็มหวานนิดหน่อย ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว โอ้ให้น้ำตาลละลาย ถ้าน้ำตาลมันนิ่มเราก็ใช้โคกใช้สาก บี้บี้ให้ละลาย เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะนาว มะนาวก็ใส่แล้วแต่ความชอบ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย แล้วก็บีบมะนาวลงไป น้ำตาลทราย ใส่ลงไปเพื่อไปตัดความหวานกับน้ำตาลมะพร้าว แล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ใส่น้ำปลา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติให้มีความเปรี้ยว เค็ม หวาน สามรส น้ำจิ้มซีฟู๊ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยผักชี เพื่อความสวยงาม เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ